เพราะว่า iPlay 7T ตัวนี้เบาแบบโคตรเบาเลยนะครับ น้ำหนักแบบเบามากๆ สวัสดีครับผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวแท็บเล็ตรุ่นใหม่นะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆอีกตัวนึงจาก Alldocube นะครับผมตัวนี้ iPlay 7T นั่นเองนะครับก็ตัวนี้มี preview ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่วางขายจริงนะครับซึ่งจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย มาดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีจุดเด่นหลักๆนะครับ ก็คือราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้การใช้งานทั่วไปเนี่ยลื่นไหลนะครับ แถมยังรองรับ 4G ด้วยนะครับ ตัว iPlay 8 Pro เนี่ยจะไม่รองรับ 4G นะคือตัวนี้ iPlay 7T นะครับจะมาอยู่ตรงกลางระหว่างตัว iPlay 8 Pro กับ iPlay 10 Pro นะครับในส่วนของสเปคนะครับผมอันนี้ก็จะมาเป็นตัวอีกระดับหนึ่งนะครับถัดขึ้นมาแต่จอจะเล็กกว่านะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวมันนะครับมีความพิเศษที่ต่างจาก แท็บเล็ตอื่นๆนะครับอยู่ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำมากๆเลย ใครที่บอกว่าแท็บเล็ตพกพายากนะครับน้ำหนักเยอะไม่สะดวกในตัวนี้ในจบจริงๆนะครับเพราะว่า iPlay 7T ตัวนี้เบาแบบโคตรเบาเลยนะครับน้ำหนักแบบเบามากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันให้ดู นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ ดูน้ำหนักนะครับผม นี่อันนี้คือแท็บเล็ตไซส์7นิ้วนะ เดี๋ยวเทียบกับมือถือนะครับลองชั่งมือถือก่อนอันนี้คือ Samsung Galaxy A30 นะครับตัวนี้ก็หน้าจอ 6 นิ้วนะครับ176 กรัมนะครับผม มาดู iPlay 7T ของเราบ้าง เนี่ยห่างกันแบบนิดเดียวนะครับคือแบบโหแท็บเล็ตอะไรมันจะ น้ำหนักพอๆกับมือถืออย่างนี้คือ230 กรัมคือแทบแบบถือนี่ไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเบากว่ากันนะครับแต่ใหญ่กว่า กันพอสมควรเลยนี่ดู แต่น้ำหนักนี่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับคือถ้าเทียบกับแท็บเล็ต7นิ้วหลายๆตัวตัวอื่นเนี่ย หนักกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้เบาเบาแบบเบาหวิวโคตรเบาเลยนะครับบอกเลยเนี่ยถือเนี่ยเบามากๆนะครับตัวนี้อยากให้มาลองจับเล่นกันดูนะครับทีนี้มาดูตัวเครื่องกันตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ7นิ้วนะครับผม body สีดำนะที่ด้านหน้ามาดูด้านหลังนะครับฝาหลังพลาสติกนะครับตัวนี้ฝาหลังพลาสติกธรรมดานะครับผมก็จะมีกล้องอยู่ด้านบนนะครับโลโก้ Alldocube นะครับด้านล่างก็เป็นลำโพงนะครับตรงนี้เลยนะครับผม ทีนี้ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับนี่ราคานี้ 2,000 กว่าบาทได้ USB Type C ด้วยนะครับผมปุ่ม power เพิ่มลดเสียงอยู่ที่ด้านข้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็แจ็คหูฟังอยู่ด้านล่างนะครับส่วนลำโพงก็ด้านหลังที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี่ก็จะเป็นส่วนของต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของสเปคกันเลยนะครับตัว Alldocube iPlay 7T ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 9.0 นะครับผมหน่วยประมวลผล Unisoc SC9832E นะครับตัวนี้เป็น Quad-core ความเร็ว 1.4 GHz นะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปนะครับได้ค่อนข้างจะลื่นไหลดีทีเดียวนะครับแรม 2 GB รอม 32 GB หน้าจอขนาด 6.98 นิ้วนะครับก็คือ 7 นิ้วนั่นเองนะครับผมความละเอียด HD 1280 x 720 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะรองรับในส่วนของการใช้งานซิมการ์ดนะครับเชื่อมต่อ 4G เล่นเน็ตได้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ให้มาขนาด 2,800 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ก็ถือว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มราคาแล้วกับแท็บเล็ตราคา 2,000 ต้นๆ แบบนี้นะครับผมต่อไปมาเปิดเครื่องใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆการใช้งานทั่วไปเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลแต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่รองรับWi-Fi 5G นั่นเองนะครับก็จริงๆถ้าได้เนี่ยจะแจ่มมากเลยนะครับตัวนี้ โอเคเราไปลองดูการเล่นเว็บกันก่อนนะครับตัวนี้แรม2 กิกนะก็ไม่ได้เยอะ อะไรเท่าไหร่นะครับเป็น basic เลยนะครับ เวลาเล่นเว็บก็อาจจะเปิดหลายๆแท็บพร้อมกันไม่ไหว เปิดเนี่ยการใช้งานทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับแต่มันติดตรงที่มันเชื่อม 5G ไม่ได้นะครับและในส่วนของการเล่นเว็บก็คือจะ ในส่วนของแรมนั่นเองที่มันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับใครที่ชอบเล่นแบบเปิดหลายๆแท็บพร้อมๆกันนะเนาะ อันนี้ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็เนี่ยทัชอะไรก็ลื่นไหลนะครับใช้ได้เลยนะครับคุ้มเลยตัวนี้ เล่นนานๆไม่เมื่อยด้วยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยน้ำหนักมันเบานะครับโอเคตอนนี้ลองไปต่อกันที่ Facebook กันเลยนะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยใครบอกเลยว่าใครเป็นสายโซเชียลเนี่ยเครื่องนี้ถือว่าจบนะครับผมเพราะว่ามันใส่ซิมได้ด้วยนะครับเล่นเน็ตได้ 4G ได้แล้วก็เนี่ยการเล่น Facebook เนี่ยมันก็ลื่นไหลนะครับใครที่จะซื้อไปใช้ไว้ทำเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยคือตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับสบายๆด้วยนะครับลื่นมากนะครับ กับราคาแบบ 2,000 ต้นๆนะคือลื่นมากๆนะครับผมแล้วก็เล่นนานๆไม่เมื่อยอย่างที่บอกไปนะครับ นี่เลย ย้ำกันอีกทีนะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเพราะมันเบาจริงๆนะครับผมแล้วก็การใช้งานเนี่ยอย่างที่เห็นมันก็ไม่ได้ช้านะครับไม่ได้ช้าเลย iPlay 7T ตัวนี้เนี่ยลื่นนะครับโอเค ผมทีนี้มาลองดูในส่วนของ YouTube กันต่อเลยนะครับตัวนี้ก็หน้าจอ HD นะครับ720 อย่างที่บอกไป นะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบดูกันนะครับท้าย7นิ้วนี่ถือกำลังดีนะครับเวลาดูหนังเล่นเกมนะครับก็จะบอกอยู่บ่อยๆนะครับ 7-8 นิ้วนี่คือเหมาะแล้ว มาลองดูกันเลยนะครับลำโพงอยู่ด้านหลังนะตัวนี้ นะครับ นี่คมชัดภาพลื่นไหลนะ คือถ้าไม่คิดอะไรมาก HD เนี่ยก็ยังในยุคนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เสียงไม่ดังนะแต่คุณภาพค่อนข้างดี เดี๋ยวให้ฟังใกล้ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่จะเอาไปดูหนังนะครับฟังเพลงดู MV อะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ครับผมก็มาลองเล่นเกมกันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับตัวนี้จะไม่รองรับในส่วนของโหมด frame rate สูงนะครับแต่ว่าเนี่ยเท่าที่เล่นมานี่ค่อนก็นานพอสมควรแล้วนะครับก็30 เฟรมนิ่งๆได้นะครับคือถ้าเทียบมือถือราคา 4-5 พันนี่ก็ยังคุ้มเลยนะครับตัวนี้
An enemy has been defeated.
อุ๊ยออกไม่ทัน
The forest guides me.
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับ ROV นะครับ
An ally has been defeated.
ครับผมต่อไปก็มาอยู่กันกับเกม Free Fire นะครับผมตัวนี้มันไม่รองรับ PUBG นะครับเล่นไม่ได้นะครับสเปคไม่ถึงนะครับแต่ก็ยังมี Free Fire ให้เราเล่นได้อยู่นะครับเอาสักที่หนึ่งนะครับเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นไม่รู้ต้องไปอะไรยังไงนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย Free Fire ก็กินสเปคน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเล่นได้แบบลื่นๆเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ถึงพื้นกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีปืนพกอยู่บอกเดียว นะครับ ใช่ปืนพกไหมเนี่ย โอ้ระเบิดดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับใจเราได้ เราจะเข้าไปบวกเลย ขอแวะดูของหน่อย ใช่ไหมนะใช่ ใช่เลยจุกหน่อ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 ยจัดไป เรียบร้อย ได้ปืนมาแล้วอย่างง่ายๆโอ้โหนัดเดียวแทบแตก ไหนเนี่ย โอ้โหยาก็ไม่มี ดอกเดียวเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้อยู่ กลางลานเลยนะครับไปข้างหลังนี่ก่อนไม่ทันแตกเรียบร้อย โดนซุ่มนะครับโดนสไนซุ่ม ก็ลื่นๆนะครับสำหรับ Free Fire อย่างที่เห็นเลยนะครับผม โอเคครับผมต่อไปก็มาลองกับเกมใหม่ๆกันอย่าง Call of Duty กันบ้างนะครับผมเกมนี้บอกเลยไม่เหมือนกับ2เกมตะกี้อันนั้น test แล้วนะครับว่ามันเล่นลื่นระดับหนึ่งนะครับอันนี้มาดูพร้อมกันนะครับสดๆเลยนะครับ อยากรู้นะครับเหมือนกันว่าจะลื่นได้แค่ไหน มาถึงก็มีหน่วงๆกันบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ไม่แปลกอะไรเกมนี้มันกราฟิกโหดระดับหนึ่ง นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเอาแบบราคาไม่แพงแล้วก็เล่นเกมได้แรงๆเนี่ย Teclast P80X กำลังมานะครับ ตัวนั้นเนี่ยลื่นเลยแล้วก็ราคาก็ 3,000 นิดๆ โอ้โหเรียงตัวเอาออกมาเอา อุ้ยแตกอีกแล้ว มันมีหน่วงเวลาแกว่งอ่ะอันนี้ไม่รู้เป็นที่เกมหรือเป็นที่เครื่องนะ เนี่ยเวลาหมุนมุมกล้องเนี่ยครับ โอ้โหหมดแล้วเหลือแต่มีดต้องบูแล้ว ก็ไม่ถึงกับลื่นนะครับก็เอาเป็นระดับพอเล่นได้แล้วกันสำหรับตัว Call of Duty เนาะ สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตที่แบบน้ำหนักเบาๆนะครับเบาแบบโคตรเบาพกพาสะดวกนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเอาไว้แบบเล่นโซเชียลใช้งานพื้นฐานดูหนังนะครับผมเล่น ROV นะครับตัวนี้นี่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่แค่ 2,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็บางทีมีโปรโมชั่นเนี่ยจะถูกกว่านี้อีกนะครับแถมน้ำหนักนี่แบบเบามากๆนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับร้านก็ลองมาเล่นมาจับกันดูได้นะครับสำหรับตัวนี้ Alldocube iPlay 7T ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ